รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
มักจะมีคนถามตลอดว่าเราจะทำชีวิตเราให้มีคุณค่าในแต่ละวันยังไง คำว่าแต่ละวันหรือแต่ละเวลามันก็ต้องกลับมาดูที่ตัวเราก่อน ว่าทุกวันนี้ที่เราเติบโตมาเนี่ยเราโตมาได้ยังไง
เราอยากให้เห็นว่าความคิดสร้างสรรค์มันก็ทำกับเรื่องดีๆแล้วมันก็มีคนสนับสนุนแล้วก็มันขับเคลื่อนสังคมไปพร้อมกับขับเคลื่อนตัวเราให้มันหมุนไปพร้อมๆกันได้ทำให้สังคมมันน่าอยู่ มันรู้สึกมีคุณค่านะ
หัวใจที่มีความเสียสละ เมื่อเราเห็นแล้วว่าเออนี่คือปัญหาเราจะแก้ปัญหาโดยอาศัยความเสียสละของเราคนหนึ่งแหละคนที่สองคนที่สามเรามีเพื่อนมากขึ้นที่จะมาร่วมกันเสียสละ
คือผมพื้นเพเป็นคนอีสานนะครับอยู่จังหวัดสุรินทร์มาโดยกำเนิดก็เรียนที่ต่างจังหวัดมาเรื่อย จนกระทั่งจบมัธยมห้าสมัยก่อนก็เข้ามาอยู่ในกรุงเทพมหานคร สมัยเป็นเด็กอยู่ที่สุรินทร์เนี่ยเราเนื่องจากเราอยู่เป็นเด็กชนบทนั้นการเรียนรู้เรื่องกระบวนการต่างๆในชนบทเนี่ยจะช่วยได้เยอะตั้งแต่รู้ว่าชาวนาเขาลำบากอย่างไรคนเรียนเก่งเขาไม่มีโอกาสที่จะได้เล่าเรียนหนังสือต่อไปยังไงเนี่ยเราจะเห็นภาพนี้มาแต่เด็กนั้นพอเรามาอยู่ในกรุงเทพเนี่ยเราจะเข้าใจได้ง่ายว่า พอก็พูดถึงคนจนพูดถึงพื้นดินแตกระแหงนี่เป็นยังไง พอมาอยู่ที่กรุงเทพเนี่ยก็อยากทำกิจกรรม กิจกรรมแรกที่ไปทำก็คือในสลัม นั่นก็จะเข้าใจเรื่อง เด็กๆในสลัมมาว่าเขาลำบากอะไรกันยังไงแล้วก็ตั้งปณิธานเออถ้าเราจบการศึกษาเนี่ยเราน่าจะไปทำหน้าที่ในการเป็นครูดูแลเด็กยากจนเนี่ยน่าจะเป็นประโยชน์กว่าอันนี้ก็เป็นพื้นฐานแรก
ตอนอยู่ชูใจก็ก็ทำงานโฆษณาตั้งแต่ทำงานแรกๆก็ทำทำพวก whitening ทำพวกยาสระผมก็ทำ consumer product ฮะทำเยอะแล้วก็ทำไปประมาณห้าปี พอดีจะแต่งงานนะฮะก็เลยคิดว่าต้องต้องบวชแล้วก็คือจังหวะมันอายุประมาณสามสิบแล้วก็เลยคิดว่า บวชดีกว่า ตอนแรกกะว่าจะบวชเดือนเดียวแล้วฮะก็ใช้ใช้ลาพักร้อนไปบวชแล้วก็พอบวชไปเดือนหนึ่งก็ มันไม่พอมันเร็วไปแล้วก็เลย บวชต่ออีก อีกเดือนหนึ่งบอกว่าขอขอแบบไม่รับเงินเดือนอีกเดือนหนึ่งแล้วก็สุดท้ายพอบวชไปสองเดือนก็รู้สึกไม่พอแต่ในใจลึกๆก็กะว่าจะเอาจริงเอาจังเหมือนกันนะแต่ก็ไม่รู้ว่าจะเมื่อไหร่ก็พอพอเดือนที่สองยังรู้สึกว่ามันไม่พอ ก็เลย บอกแฟนให้มาบอกเจ้านายว่า ลาออกลาออกเลยดีกว่าเกรงใจเขา เจ้านายบินบินมาเยี่ยมพอดีกับเพื่อนสนิทก็ทำงานอยู่ที่เดียวกันนะผมไม่รู้ว่าเขามาพร้อมความเบื่อหน่าย ผมรู้ว่าแค่เขามาเยี่ยมแล้วก็มากันดึกดื่นดึกดึกดื่นดื่นเดินเข้าป่ากันไปอยู่ดีเขาก็คุยเรื่องว่า เราไม่อยากทำงานแบบแบบนั้นแล้วอ่ะเบื่อแล้วอะไรเงี้ยพกความเบื่อหน่ายมาชวนพระสึกอ่ะ ตอนนั้นทั้งรูปแบบแล้วก็ทั้งความรู้สึกข้างในใจมันมันพอดีกันมั้งฮะมันไปตกตะกอนในใจแล้วก็งานดีๆเพื่อสังคมเนี้ยมันมันนี้วิธีการ integration เยอะไง มันไม่ต้องใช้เงินแต่มันต้องการวิธีการที่ไร้รูปแบบเพื่อ drive มันออกไป ให้มันเกิดประสิทธิภาพอ่ะจริงๆและที่สำคัญมัน มันไม่ต้องพึ่งพาหนังไม่ต้องพึ่งพาเงินทุนพยายามหาวิธีการกันตอนนั้นก็ พี่เขาชวนผมผมบอกว่า เขาจะทำอย่างนี้ดีไหมตอนนั้นเราก็แค่รับปากว่าถ้าเราถ้าเราสึกเรายังไม่มีกำหนดถ้าเราสึกเราจะออกไปช่วย
มันเปลี่ยนแปลงไปเยอะ หลวงพ่อขอย้อนกลับไป เปรียบเทียบกับเมื่อสัก ห้าสิบปีที่แล้ว ซึ่งตอนนั้นเนี่ยต่างจังหวัดนะยังถือว่าแบบมันนอกมากเลยไฟฟ้ายังไม่มี พอขึ้นมาถึงอีกยุคสมัยหนึ่งเออเราไปเรียนต่างประเทศเราก็ไปเห็นคนต่างประเทศเขา เขาก็ใช้ชีวิตอีกอีกแบบหนึ่งที่แตกต่าง ซึ่งกลายเป็นว่าเราเป็นสิ่งแปลกปลอม เพราะว่าเราเรา เราปรับตัวเข้ากับเขาไม่ได้ คนต่างประเทศเนี่ยเขาใช้ชีวิตแบบมีความรับผิดชอบค่อนข้างสูง และสิ่งหนึ่งที่หลวงพ่อมองเห็นคนต่างประเทศก็คือเขาไม่ยุ่งกัน เขาไม่ค่อยยุ่งกัน บ้านใกล้ๆกันเนี่ยก็ต่างคนต่างอยู่ อันนี้เป็นเรื่องเรื่องที่แบบไม่เหมือนบ้านเราเนาะ เราวิ่งไปบ้านไหนก็มีอะไรกินมีเพื่อนเต็มไปหมด พวกเราเวลาทำอะไรมักจะนึกถึงคนอื่นเสมอเลย นึกถึงคนอื่นจะทำอะไรก็ต้องมีคนมาร่วมทำร่วมกินร่วมสนุกสนาน ชีวิตคนไทยเป็นแบบนั้น นี่คือข้อดี ที่มันทำให้เกิดบรรยากาศที่แตกต่าง หลวงพ่อไม่เคยเห็นประเทศไหนอ่ะ จะทำเหมือนไทย ยกตัวอย่างง่ายๆ เช่น การไปลงแขกเกี่ยวข้าวนะ ไปดูการทำนาประเทศไหนเขาก็ไม่ทำแบบนี้ แต่คนไทยเราทำได้ ที่เราทำได้เพราะอะไร จริงๆก็เป็นคนเหมือนกัน แต่ทำไมมันแตกต่างกัน แต่ว่าต้นทุนของคนไทยเรากับต่างประเทศเนี่ยมันต่างกันครับ ของเราเนี่ยต้นทุนในเรื่องของความรักความผูกพันแบบครอบครัวแบบชุมชนเรามีสูงกว่า อย่างเราเนี่ยรุ่นเดียวกันรู้จักหมดทั้งหมู่บ้านอ่ะ ใครบ้านอยู่ตรงไหนยังไง รู้จักกันหมดคบจำได้หมด อืม ต้นทุนตรงนี้สำคัญมากสำหรับบ้านเมืองเรา แต่ถ้าย้อนถามว่าอดีตกับปัจจุบันเนี่ยมันเหลือเท่าเดิมไหม หลวงพ่อมันน่าจะเหลือสัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะตอนนี้ต้นทุนตรงนี้นะ
ขนมอะไรบัวลอย ปั้นเป็นไหม
เป็น
บัวลอยต้อง
เคยปั้นแล้วค่ะ
เวลา ทำเสร็จเวลาต้มในน้ำมันต้องลอยใช่ไหม โอเคสวยมากสวยกลม
โอ้ยมือหนูสั่น
เล็กไปนิดนึงลูกเอาให้ใหญ่กว่านั้นหน่อยนึง
ที่นี่สอนสอนให้เรารู้จักแบ่งปัน สอนให้เรารู้จักช่วยเหลือ แล้วก็ ที่นี่แบบให้ความรักแก่เด็กๆทุกคนไม่แบ่งแยกว่าเด็กรักคนนี้มากกว่ารักคนนั้นมากกว่า
คือภาพที่เป็นจริงของ โลกใบนี้ <coughs> หรือประเทศทั้งประเทศเนี่ยคำว่ายากจนด้อยโอกาสถูกทำร้ายเด็กมีโอกาสเด็กรวยเนี่ย เป็นแค่คำพูด แต่เด็กทุกคนเหมือนกันหมด เด็กรวยก็อยากเรียนเด็กรวยขี้เกียจเด็กรวยติดยา ก็ไม่ต่างกับเด็กจนที่ติดยาเด็กจนที่ขี้เกียจเด็กจนที่อยากเรียน ฉะนั้นมันมีสิ่งเหล่านี้อยู่หมดเพียงแต่ว่า เด็กแต่ละคนบังเอิญมีต้นทุนชีวิตไม่เท่ากัน เช่นเด็กรวยอาจจะมีต้นทุนเยอะให้ผลาญได้เยอะแต่เด็กด้อยโอกาสต้นทุนเขาน้อยยิ่ง เป็นเด็กที่ต้นทุนน้อยและถูกทำลายด้วยเนี่ยชีวิตมันติดลบมันจะมีปมชีวิตเยอะมากนะนั้นการดูแลจะต้องลึกซึ้งกว่าเด็กปกติธรรมดาฉะนั้น การเป็นเด็กปกติธรรมดาที่เป็นเด็กชนชั้นกลางโชคดีที่สุด รวยสุดก็ไม่ดีจนสุดก็ไม่ดีเพราะว่ารวยสุดก็มีต้นทุนที่เกินชีวิตไปทำให้หลงระเริงได้ง่ายพลาดได้สูง เด็กที่จนสุดก็จะมีต้นทุนชีวิตที่ต่ำโอกาสที่พลาดแล้วมันตั้งหลักมันจะยากเพราะมันขาดคนประคับประคองฉะนั้น โดยชีวิตของเด็กทั้งหมดเนี่ยโดยเฉพาะเด็กที่มาอยู่ในมูลนิธิเนี่ยถ้าดูพื้นเพเนี่ยทุกคนจะเป็นชีวิตที่มีต้นทุนชีวิตต่ำแต่ความปรารถนาแรงจูงใจเนี่ยไม่ต่างกับเด็กปกติ และที่สำคัญพอเขาตั้งหลักได้นะครับเขาไปได้ดีมาก
เงื่อนไขก็คือความการต้อง เอาตัวรอดนะลูกคนมันมากขึ้นพื้นที่มันจำกัดลงสำหรับ การยืนอยู่ในจุดที่ได้เปรียบหรือหรือได้มากอะธรรมชาติตรงนี้สัตว์อื่นก็เหมือนกันอะไรที่มันมีมากๆอาหารมันมีน้อย ที่สุดว่าเผ่าพันธุ์มันก็จะทำลายกันเอง
แต่พอมนุษย์เริ่มเรียนรู้ว่าอะไรคือความสบายอะไรคือความสะดวกมนุษย์ก็จะเริ่มลุกรานเพื่อไปหาสิ่งที่สะดวกและสบายกว่า พอคนในบ้านเมืองไทยเรียนรู้อะไรมากขึ้นว่าความสะดวกความสบายมันคืออะไรมนุษย์ก็จะเริ่ม ธรรมชาติความโลภมันจะถูกหล่อหลอมให้เติบโตขึ้นมนุษย์ก็จะเริ่ม จากการ หยิบธรรมดาก็กลายเป็นการกอบโกยดึงเข้ามามากๆมันก็พอกพูนกิเลสความต้องการมากขึ้นเป็นความอยากอยากจนมันโตขึ้นไปมากๆนั้นพอมันโตมากเนี่ยมันจะหันไปหาคนอื่นเนี่ยมันยากมากเพราะว่าตัวมันอุ้ยอ้ายมันสบายไปแล้วใช่ไหมครับ
เพราะฉะนั้นสังคมคนเมืองในกรุงเทพส่วนหนึ่งเนี่ยก็เป็นประเภทว่ามีวิธีการใช้ชีวิตในครอบครัวในชุมชนที่ชัดเจน เออว่าเราจะต้องอยู่กันยังไงอืม ต้องเห็นแก่ตัวนะถ้าไม่เห็นแก่ตัวก็อยู่ไม่ได้ นะ สังคมเราจึงมีความเห็นแก่ตัวไม่มีระเบียบไม่มีวินัยไม่เรียบร้อย มันไม่ใช่แค่ ไม่แค่แย่ลงนะ มันกลายเป็นว่าทำลายจิตวิญญาณของความ เอื้อเฟื้อความเอื้ออาทรกัน หรือถ้าจะเรียกว่าเป็นความเสียสละอาจจะดูหนักไปหน่อยแต่ว่ามันก็หายไปละ
แต่ขณะเดียวกันมนุษย์ก็มีความอาย พอได้มากมนุษย์ก็อายบอกเฮ้ยคืนมันหน่อย ก็มีคำขึ้นมา ว่าคำว่าคืนสู่สังคม ก็คือคืนคืออะไรกำไรมาหมื่นหนึ่งก็คืนสักร้อยหนึ่งคือได้คืนแล้วล่ะคล้ายกับทำบุญไถ่บาปแต่จริงๆมันไม่ใช่บาปก็คือบาปบุญก็คือบุญคุณทำบาปมากก็รับบาปไปทำบุญมากก็รับบุญไปแต่ไม่สามารถหักล้างกันได้ คำว่าคืนสู่สังคมอย่างเดียวพอไปสักพักเขาบอกไม่ใช่ เพราะคุณบอกคุณคืนสู่สังคมแต่คุณทำลายสิ่งแวดล้อม คุณปล่อยขยะลงไปในแม่น้ำคุณปล่อยมลพิษในแม่น้ำแม่น้ำเสียทั้งสายแต่คุณบอกว่าคุณคืนห้าพันแต่คุณทำลายเป็นล้าน คำว่าคืนสู่สังคมจึงเป็นคำที่เขาไม่นิยมเพราะมันเป็นความเห็นแก่ตัวใช่ไหมครับเขาจึงมีคำใหม่ ขึ้นมาให้กับบริษัทเอกชนและคนใหญ่คนโตทั้งหลายทราบคือ สำนึกรับผิดชอบต่อสังคม
เราต้องการหากำไรเยอะๆแต่เราไม่เราลืมคิดว่ากำไรมันจะเยอะได้อีกแบบหนึ่งคือเราใช้ต้นทุนให้ต่ำลงเงี้ยเราอยู่ให้น้อยลงเงี้ยเราก็เหลือเยอะขึ้นแต่ตอนนี้เราบางที วิถีทางเราไป drive แบบ แบบสังคมตะวันตก ไปไปทำงานแบบอุตสาหกรรมอะฮะมันก็จะเป็นแบบนั้นซึ่งเป็นเรื่องน่าเสียดายถ้าเราไปได้ไกลกว่านี้มันจะ work แบบ เหมือนแบบบริษัทหนึ่งทำโฆษณาแบบทำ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 โกยโกยตังเข้าตัวเองปุ๊บอ่าได้เวลาทำ ซี เอส อาร์ คืนสังคมเฮ้ยมันคือผมว่ามันควรจะทำให้เป็นเรื่องเดียวตั้งแต่แรกนะคุณไม่ต้องโกยก็ได้คุณคุณทำประโยชน์ไปพร้อมๆกับการหาเลี้ยงชีพของคุณไปพร้อมๆกันนั่นแหละ คือคือผมว่ารอตอนนี้ทิศทางสังคมไทยก็จะไปไปสู่ step นี้นะผมรู้สึกนะแต่ก็ยังมี อีกส่วนเยอะที่ยังเป็นอย่างเงี้ยคือเราพยายามแยกกันอย่างเช่น ทำงานเครียดเครียดเครียดทำงานเยอะๆนะหาเงินเดือนเยอะๆเลยนะได้เงินเยอะๆเงินเก็บเงินเก็บอ่าได้เวลาไปปฏิบัติธรรมแล้วไปนั่งสมาธิ เฮ้ยทำไมต้องแยกก็ชีวิตประจำวันคุณก็ใช้เรื่องนี้ไปดิแล้วคุณก็แบบรับผิดชอบต่อสังคมคืนสู่สังคมณเวลานั้นเลยไม่ต้องไปแยกเวลาแบบ ทำบุญก็เรื่องนึงแล้วใช้ชีวิตทางโลกก็ใช้เหมือนเดิมมันไม่มีประโยชน์อะไร
ความรับผิดชอบมันไปกว้างกว่าการให้ มันคือรับผิดชอบสิ่งที่มันเสียหายด้วยเพราะที่คุณทำโรงงานขึ้นมาโรงงานหนึ่งเนี่ยคุณรับคนมากี่คนคุณทำลายสิ่งแวดล้อมเท่าไหร่คุณต้องรับผิดชอบในการไม่ให้สิ่งแวดล้อมเสียหายด้วยฉะนั้นอันนี้แหละครับเป็นเรื่องใหญ่ ที่กำลังมองว่าสังคมไทยเนี่ย เรามีแต่การคืนสู่สังคมแบบไถ่บาปแต่เรายังไม่มีความรับผิดชอบต่อสังคมเพียงพอ มันเลยทำให้สังคมไทยมันขาดขาดวิ่นวิ่นมาตลอด ความรวยก็รวยไปเรื่อยจนก็จนไปเรื่อยแล้วคนรวยก็มีความสุขว่าเราได้ให้สังคมแล้วจริงๆไม่ใช่ เพราะถ้าเราให้สังคมแต่เรายังทำร้ายสังคมอยู่ไม่มีประโยชน์เพราะคุณให้เพียงแค่เศษเสี้ยวแต่คุณทำลายมหาศาลมากนั้นเราต้องกลับมาสร้างตัวใหม่คือสำนึกรับผิดชอบต่อสังคม
เราต้องรับผิดชอบกับสังคมไปพร้อมๆกับที่เรากระทำอยู่ไปเลยอย่างชูใจเองก็พยายามจะจะทำอย่างนั้นนะแต่ไม่รู้ว่าทำสำเร็จหรือเปล่าคือหรือแม้กระทั่งการทำเพื่อสังคมมันก็ชัดเจนอยู่แล้วเราไม่ได้รอว่าต้องเป็นวาระทำ ซี เอส อาร์ แต่ผมว่าทำให้มันอยู่ในอยู่ในงานไปเลย ผมว่าอย่างเงี้ยมันจะทำให้สังคมมันขับเคลื่อนไปแบบไม่ต้องรอโอกาสไม่ต้องรอน้ำท่วมแล้วช่วย ก็ช่วยไปในในขณะที่อยู่ในชีวิตประจำวันอย่างเงี้ยแล้วผมว่าอย่างเงี้ยมันจะยั่งยืนแล้วก็ต่างคนต่างรับผิดชอบตัวเองคือผมชอบที่พระไพศาลเขียนไว้ในหนังสือสารคดีเวลามีมีคนให้ผมพูดถึงคำว่า ซี เอส อาร์ นะ คือ ซี เอส อาร์ คุณไม่ต้องไปแจกผ้าห่มไม่ต้องไปทำบุญไปสร้างหลังคาแจกเสื้อเด็ก แค่ต่างคนต่างรับผิดชอบต่อธุรกิจหรืออุตสาหกรรมที่ตัวเองทำอยู่ถ้าเราทำเรื่องน้ำมัน เราทำเรื่องพลังงานเรามาดูดีว่าเราเราจะทำอะไรกับพลังงานของเราให้มันดีงามแล้วก็ไม่เบียดเบียนสังคมได้ต่างคนต่างรับผิดชอบในเนื้องานของตัวเองอ่ะผมว่านี่คือ ซี เอส อาร์ รับผิดชอบต่อสังคมตั้งแต่ตั้งแต่แรกอยู่ในกระบวนการ
มันเกิดบรรยากาศทางสังคมที่ว่าคนที่รอคอยความช่วยเหลือมากขึ้น เพราะเรามีเวลาและโอกาสน้อยลง ถามว่าน้ำใจเรามีไหม มีแน่นอน คนไทยเรามีน้ำใจ แต่มันก็จะไปอิงอิงกับคนอื่นๆด้วย เอ้ย เขายังไม่ทำเลยเราจะไปทำทำไม คนทิ้งขยะ เราเห็นคนอื่นทิ้ง เราก็ทิ้งตาม หรือเราไม่ทิ้ง แต่เราก็ตำหนิคนทิ้งแล้วเราก็ไม่เก็บของเขา นี่คือความคิดอย่างหนึ่งที่น่าเป็นห่วงและทำลาย ทำลายระบบนิเวศด้วย แต่ตอนนี้สังคมต้องการคนที่ไม่ทิ้งขยะและคนที่เก็บขยะที่คนอื่นทิ้งด้วย มันถึงจะสะอาด เพราะคนทิ้งก็เยอะแยะมากมาย แต่คนที่จะมาเก็บเนี่ยกับ มันมีน้อยมาก ถ้าเราจะใช้ชีวิตอยู่แบบว่าเออเราแค่ ทำบุญตามวาระโอกาสแล้วเป็นคนดีตามปกติ ไม่ต้องอะไรมากมาย ไม่ต้องเดือดร้อนตัวเองก็พอหาความสุขในกรอบเล็กๆ ครอบครัวของตัวเองเพื่อนฝูงตัวเอง แค่นี้มันแก้ปัญหาไม่ได้ลูก ดีแต่แก้ปัญหาไม่ได้ สังคมณเวลานี้มันต้องมีพื้นที่ให้คนที่มีความพร้อมที่จะเสียสละนี้ออกมายืนร่วมกัน เราทุกคนเนี่ยเออมีเวลาว่างสละเวลาตัวเองมาสิ เดิมทีเคยไปเที่ยวไปเล่นไปดื่มไปกินอามาใช้อย่างนี้ดีกว่า เอาเวลามาสร้างจิตสำนึกให้สังคม เอาเวลามาเป็นจิตอาสาบริการสังคม ให้คนมีความว่าเอออันนี้มันยังมีจริงนะ
ถ้าเรามามองใกล้ตัวมองประเทศไทยนี่นะครับ ผมโชคดีมากเลยที่ มีโอกาสไปมาเกือบทั่วโลกแล้ว พูดได้เต็มปากว่าไม่มีประเทศไหนที่มีความพร้อม สมบูรณ์ และน่าอยู่เท่าประเทศไทย ไม่ได้พูดในฐานะเป็นคนไทยนะพูดในฐานะที่มีโอกาสไปเห็น ประเทศไทยมีกินทุกวัน มีผลไม้กินทุกฤดู มีที่เที่ยวทุกรูปแบบตั้งแต่บันเทิงสุดจนถึงหดหู่ใจที่สุดนะครับ และมีคนที่หลากหลายมากแต่สิ่งหนึ่งที่เรามี เขาเรียกมันเป็นต้นทุนสังคม ต้นทุนทางวัฒนธรรม ที่เรามีเนี่ยน่าสนใจมากและมันทำให้ผมเชื่อว่ามันทำให้หลายคนในหลายประเทศทั่วโลกอิจฉาประเทศไทย หนึ่งก็ว่าเขาแปลกไงทำไมประเทศไทยยิ้มง่ายจัง เรามีรอยยิ้มที่เยอะไปหมดเลยนะยิ้มง่ายโกรธกันนี่นะ หรืออะไรยิ้มหากันเนี่ยปัญหามันลดลงทันทีนั้นรอยยิ้มคนไทยจึงมีคำที่คนทั่วโลกพูดมาตั้งแต่โบราณเลยว่าเป็นยิ้มสยามแล้วก็ไปเป็นยิ้มไทยแลนด์นะครับนี่หนึ่งที่เรามี อันที่สองว่าทำไทยมันว่าทำกันทำให้คนเนี่ยไม่ว่าจะหลากสีหลากความคิดพอถึงว่าทำเนี่ยมารวมกันได้เช่นสงกรานต์ใช่ไหมครับเทศกาลปีใหม่เทศกาลวันเข้าพรรษาลอยกระทงเนี่ยทุกคนจะไม่เคยพูดเรื่องความขัดแย้งทุกคนมาร่วมกันในหมู่บ้านตัวเองมันเป็นการจรรโลง ความสัมพันธ์และวัฒนธรรมสืบต่อกันมานะครับ
เรามีสิ่งดีๆเยอะ หลวงพ่อยังเนื้อเชื่อว่าเนี่ยประเทศประเทศที่มีความสุขที่สุดในโลกคือประเทศไทย ถ้าพูดถึงมวลรวมของคนของอารมณ์ของคนนะ ประเทศไทยมีความสุขมากที่สุดในโลกประเทศหนึ่งนะ ซึ่งเราสามารถสัมผัสได้ จากคำว่าเออเพื่อนเพื่อนกับเพื่อนในกลุ่มเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยนะ อันนี้ก็หนึ่งแหละ แต่ถ้าเอาคนทั้งประเทศมาเอาความสุขมารวมกันแล้ว เอาอะไรหารหาค่าเฉลี่ยออกมาก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่สูงของโลกและประเทศหนึ่ง แต่เวลานี้เราต้องพิจารณาตัวเองเพราะอะไร เพราะเราเปลี่ยนไปมากไงเรา เปลี่ยนไปมาก ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องมา พิจารณาตัวเอง มุ่งแสวงหาว่าเออเราทำให้ประเทศของไทยของเราเนี่ย มีความสุขที่สุดน่าอยู่ที่สุดดีที่สุดได้อย่างไร หลวงพ่อขอฝากตรงนี้ไว้
เราไปสร้างเงื่อนไขในความประสบความสำเร็จในชีวิตหลายขั้นตอนเกินไปต้องมีรถมีบ้านต้องมีนู่นนี่ต้องมีกรมธรรม์ต้องมีต้องมี แอล ที เอฟ ต้องมี มันอยู่ยากฮะมันอยู่ลำบากนะที่ชีวิตถ้าจะบอกคนไทยชีวิตมันง่ายกว่านั้นแล้วก็ บ้านเมืองเราพร้อมอยู่แล้วอะ เราทำทีละอย่างแล้วเราเกื้อกูลกันแล้วเราผมว่า ชีวิตมันสบายกว่านี้แล้วก็ สังคมมันจะดีกว่านี้มันไม่ต้องแข่งขันกันมากแล้วเราก็จะอยู่กัน อยู่กันแบบที่เราอยากจะอยู่อยู่สบายสบายขี้เกียจใช้เวลาวันหนึ่งมีเวลาเหลือเฟือเวลาเป็นสิ่งที่หายากขึ้นทุกวันทุกวันอะไรเงี้ย
ประเทศไทยเนี่ยตอนเราเกิดวิกฤตเศรษฐกิจ ประเทศทั่วโลกเกิดพร้อมกันเนี่ย แค่ก้าวเท้าข้ามไปในที่คนอื่นหยิบต้นไม้ขึ้นมาต้นเดียวเขาทุบตีตายเลยนะแย่งกันกินอย่างหนักเลยประเทศไทยนี่พอวิกฤตเศรษฐกิจทุกคนกลับบ้านนอกหมดเลย หยิบตรงไหนก็มีกินหมดมันเกิดได้ทั่วไปหมดเลยนะครับทรัพยากรที่เรามีเยอะมากและถ้าเราสามารถที่จะทำให้ ทรัพยากรอันนี้ ของเราเนี่ยฟื้นฟูมาเพื่อคนของไทยและคนของโลกได้ ผมเชื่อว่าแผ่นดินนี่จะเป็นแผ่นดินทองจริงๆและเนี่ยคือสิ่งที่ผมอยากจะบอกว่าเราโชคดี ที่เกิดมาบนพื้นแผ่นดินไทย
ฝากไว้ คนไทยรักเธอเสมอ ฉันรักเธอฉันรักเธอประเทศไทย
เราคนไทยอยู่ในบ้านหลังใหญ่หลังเดียวกัน บ้านของเราชื่อประเทศไทย เราทุกคนต่างเป็นพี่น้องร่วมชาติ ที่จะมาขับเคลื่อนภารกิจแห่งชาติ มาร่วมสร้างพลังแห่งทุนคนไทย ที่จะนำพาสันติสุขกลับคืนสู่หัวใจของทุกคนไทย และสันติภาพคืนสู่พื้นแผ่นดินไทย ร่วมกันคิด ร่วมกันทำ เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข โดยยึดเอาความอยู่รอดของชาติเป็นเป้าหมายสูงสุด
ณราตรีที่หัวใจนั้นไร้ดาว แสนเหน็บหนาว อ้างว้างช่างโศกสัน ใครชีวิตช่างยาวนานผ่านคืนวัน คนไทยนั้นปรารถนา ยาหัวใจ จะขอเป็น ดวงดาวแห่งท้องฟ้า จุดเวหาให้แสงส่องทางสดใส จะขอเป็นเทียนสว่างกลางใจไทย จุดตัวเองนำทางไปไขทางตัน กอดคนไทยแม้ในวันอันมืดมิด ช่วยกันคิด อย่ากลัวสลัวนั้น จุดพลังใจ เป็นแสงไฟ ดังกลางวัน จับมือกัน มั่นใจ ไปสุดตา ให้คนไทยได้สุขทุกเช้าเย็น ล้อมรวมเป็นแผ่นดินทอง ของคนไทย
ไม่มีกอดไหนอบอุ่นเท่าคนไทยกอดกัน